สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับก็อยู่กับพี่แบงค์ CPet ศูนย์สอง นะครับ วันนี้ก็จะพาน้องๆมาทบทวน เนื้อหาในรายวิชาของ Physics หนึ่ง ในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบหมุนครับ สำหรับในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบหมุนนะครับ สูตรที่เรา จำเป็นจะต้องรู้จักแล้วก็จำได้เลย ก็จะมีตรงนี้เลย จะเป็นสูตรใน ในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบหมุน สูตรก็จะคล้ายๆกับการเคลื่อนที่เชิงเส้นเลย แต่เพียงแค่ว่าเราจะเปลี่ยนตัวแปร ตัวแปรของเราจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง ก็น้องๆทุกคนก็คงจะ พอได้รู้จักมาแล้วแหละสำหรับสูตรเหล่านี้ ยังไงก็พยายามจำให้ได้ ก็แล้วกัน พี่ก็จะไม่ขอ ลง ลงเจาะตรงนี้มาก ให้น้องๆทบทวนกันเอาละกัน มาเรามาเริ่มทำโจทย์กันเลย สำหรับโจทย์นะในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบหมุน เราก็จะมาเริ่มจาก โจทย์ที่เป็น basic basic ก่อน สำหรับ โจทย์ข้อแรกของเรา โจทย์บอกว่า ล้อรถเริ่มหมุนจากอัตราเร็วเชิงมุม หนึ่งจุดหก เรเดียนต่อวินาที เมื่อผ่านไป สิบสอง วินาที ล้อรถหมุนได้ สามสิบหก รอบ จงหาอัตราเร่งเชิงมุมภายใน เออ จงหาอัตราเร่ง เอ้ย จงหา จงหาอัตราเร่งเชิงมุมในการหมุนของล้อรถนี้ สำหรับการทำโจทย์ Physics นะครับ ขั้นตอนแรกเลย เราก็จะดูก่อนว่าโจทย์ถามอะไรเรา เราต้องการจะหาอะไร แล้วก็โจทย์กำหนดอะไร ให้เรามา สิ่งที่เราจะต้องทำ ขั้นตอนแรกเลย เราก็เขียนไปเลย เขียนว่า โจทย์บอก อะไรเรามั่ง ข้อนี้โจทย์ บอกเรามาว่า อัตราเร็วเชิงมุม เท่ากับ หนึ่งจุดหก เรเดียนต่อวินาที อัตราเร็วเชิงมุมของเราก็คือตัวแปรอะไร โอเมก้า โอเมก้าศูนย์ เพราะว่ามันบอกว่ารถเริ่มหมุนก็คือ อัตราเร็วเชิงมุมเริ่มต้น เท่ากับ หนึ่งจุดหก เรเดียนต่อวินาที เราบอกว่าเมื่อผ่านไป สิบสอง วินาที เราทราบเวลาเท่ากับ สิบสอง วินาที และโจทย์ก็บอกอีกว่าล้อรถหมุนได้ สามสิบหก รอบ สามสิบหก ก็ สามสิบหก รอบนี่คืออะไร ก็จะเป็นเซตาใช่ปะ อืม โอเค แล้วโจทย์ เขาให้เราหาอะไรเอ่ย โจทย์ให้หาอัตราเร่งเชิงมุม อัตราเร่งเชิงมุมก็คืออะไร อัลฟาใช่ปะ ต้องการหาอัลฟาว่าเท่ากับอะไร แล้วก็จะหาอัลฟา ได้จากสูตร สูตรเหล่านี้เลย สูตรนี่ทั้งห้าสูตรเนี้ยเราก็ จะดูว่าตัวไหนที่เราทราบตัวไหนต้องการหาตัวไหนไม่มีเราก็จะเลือกพิจารณาจากสูตรทั้งห้าสูตรนี้ โดย พี่จะเลือกเอาสูตร จากสูตรที่ว่าเซตาเท่ากับ โอเมก้าศูนย์ t บวกหนึ่งส่วนสอง อัลฟา t กำลังสอง ก็คือตอนนี้เราทราบ ทราบเซตาแล้วโอเมก้าศูนย์ก็ทราบแล้ว t ก็ทราบแล้ว อ่าเราก็ต้องการจะหาอัลฟาแล้วก็จะหาได้แล้วก็จะแทนค่าลงไป เซตาของเราตอนนี้โจทย์ให้มาเซตาเป็นหน่วยหน่วยรอบอยู่แต่ว่าในเรื่องนี้เซตาของเราต้องทำให้มันเป็นหน่วยของ เรเดียนก่อนทำยังไง ก็คือ หนึ่งรอบเท่ากับ อะไร สองพาย ใช่ไหม อ่ะอย่างนี้ไม่ใช่ หนึ่งรอบเท่ากับ สองพาย ใช่ปะ อ่าเราก็จะคูณเข้าไปเลย หน่วยก็จะเป็นเรเดียนให้เราแล้ว แล้วก็เอามาแทนค่าได้เลย เดี๋ยวนะ โอเมก้าเท่ากับ หนึ่งจุดหก เวลา สิบสอง วิ อัลฟาต้องการหา เราก็ย้ายข้าง ปึ๊บปึ๊บ เราก็จะได้ คิดเลขกับเครื่องคิดเลขออกมาเราก็จะได้อัลฟา เท่ากับ สองจุด แปดเจ็ด ห้า เรเดียน ต่อวินาทีกำลังสอง อืม อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ basic basic ของเรา เป็นโจทย์ง่ายๆที่น้องๆทุกคนจะจะต้องทำได้แล้วแหละ โอเค อ่ะไปข้อต่อไปเลย